ปฏิจจสมุปบาทที่ยิ่งกว่าปฏิจจสมุปบาท ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายสำหรับบุคคลผู้รู้อยู่เห็นอยู่ มิใช่สำหรับบุคคลผู้ไม่รู้อยู่ไม่เห็นอยู่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็ความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายย่อมมีแก่บุคคลผู้รู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งอะไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายย่อมมีแก่บุคคลผู้รู้อยู่เห็นอยู่ว่ารูปคืออย่างนี้อย่างนี้ เหตุให้เกิดรูปคืออย่างนี้อย่างนี้ ความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งรูปคืออย่างนี้อย่างนี้ และว่าเวทนาคืออย่างนี้อย่างนี้ เหตุให้เกิดเวทนาคืออย่างนี้อย่างนี้ ความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งเวทนาคืออย่างนี้อย่างนี้ และว่าสัญญาคืออย่างนี้อย่างนี้เหตุให้เกิดสัญญาคืออย่างนี้อย่างนี้ ความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งสัญญาคืออย่างนี้อย่างนี้ และว่าสังขารทั้งหลายคืออย่างนี้อย่างนี้ เหตุให้เกิดสังขารทั้งหลายคืออย่างนี้อย่างนี้ ความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งสังขารทั้งหลายคืออย่างนี้อย่างนี้ และว่าวิญญาณคืออย่างนี้อย่างนี้ เหตุให้เกิดวิญญาณคืออย่างนี้อย่างนี้ ความไม่ตั้งอยู่ได้แห่งวิญญาณคืออย่างนี้อย่างนี้ ดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายย่อมมีแก่บุคคลผู้รู้อยู่เห็นอยู่อย่างนี้อย่างนี้แล ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเมื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายมีอยู่ญาณในความสิ้นไปแห่งอาสวะนั้นย่อมมี ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวญาณแม้นั้นว่าเป็นญาณมีที่เข้าไปตั้งอาศัย หาใช่ไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของญาณในความสิ้นไป คำตอบพึงมีว่าวิมุตติ คือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของญาณในความสิ้นไป ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้วิมุตติก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัยหาใช่เป็นธรรมไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปอาศัยของวิมุตติ คำตอบพึงมีว่าวิราคะ คือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของวิมุตติ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้วิราคะก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัย หาใช่เป็นธรรมไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของวิราคะ คำตอบพึงมีว่านิพพิทา คือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของวิราคะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้นิพพิทาก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัยหาใช่เป็นธรรมไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของนิพพิทา คำตอบพึงมีว่ายถาภูตญาณทัสสนะ คือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของนิพพิทา ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่า แม้ยถาภูตญาณทัสสนะก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัยหาใช่เป็นธรรมไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของยถาภูตญาณทัสสนะ คำตอบพึงมีว่าสมาธิ คือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของยถาภูตญาณทัสสนะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้สมาธิก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัยหาใช่เป็นธรรมที่ไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของสมาธิ คำตอบพึงมีว่าสุข คือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของสมาธิ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้สุขก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัยหาใช่เป็นธรรมที่ไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของสุข คำตอบพึงมีว่าปัสสัทธิ คือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของสุข ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้ปัสสัทธิก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัยหาใช่เป็นธรรมไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของปัสสัทธิ คำตอบพึงมีว่าปีติ คือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของปัสสัทธิ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้ปิติก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัย หาใช่เป็นธรรมไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของปีติ คำตอบพึงมีว่าปราโมทย์คือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของปีติ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้ปราโมทย์ก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัยหาใช่เป็นธรรมไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของปราโมทย์ คำตอบพึงมีว่าศรัทธาคือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของปราโมทย์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้ศรัทธาก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัยหาใช่เป็นธรรมไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของศรัทธา คำตอบพึงมีว่าทุกข์คือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของศรัทธา ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้ทุกข์ก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัยหาใช่เป็นธรรมไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของทุกข์ คำตอบพึงมีว่าชาติคือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของทุกข์ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้ชาติก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัยหาใช่เป็นธรรมไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของชาติ คำตอบพึงมีว่าภพ คือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของชาติ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้ภพ ก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัยหาใช่เป็นธรรมไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของภพ คำตอบพึงมีว่าอุปาทานคือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของภพ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้อุปาทานก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัย หาใช่เป็นธรรมไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของอุปาทาน คำตอบพึงมีว่าตัณหา คือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของอุปาทาน ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้ตัณหาก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัยหาใช่เป็นธรรมไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของตัณหา คำตอบพึงมีว่าเวทนา คือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของตัณหา ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้เวทนาก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัยหาใช่เป็นธรรมไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของเวทนา คำตอบพึงมีว่าผัสสะ คือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของเวทนา ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้ผัสสะก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัยหาใช่เป็นธรรมไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของผัสสะ คำตอบพึงมีว่าสลายตนะ คือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของผัสสะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้สลายตนะก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัย หาใช่เป็นธรรมไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของสลายตนะ คำตอบพึงมีว่านามรูปคือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของสลายตนะ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้นามรูปก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัยหาใช่เป็นธรรมไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของนามรูป คำตอบพึงมีว่าวิญญาณคือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของนามรูป ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้วิญญาณก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัยหาใช่เป็นธรรมไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของวิญญาณ คำตอบพึงมีว่าสังขารทั้งหลาย คือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของวิญญาณ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าแม้สังขารทั้งหลายก็เป็นธรรมมีที่เข้าไปตั้งอาศัย หาใช่เป็นธรรมไม่มีที่เข้าไปตั้งอาศัยไม่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของสังขารทั้งหลาย คำตอบพึงมีว่าอวิชชา คือธรรมเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยของสังขารทั้งหลาย ดูก่อนภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุดังกล่าวมานี้แลสังขารทั้งหลายชื่อว่ามีอวิชชาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย วิญญาณชื่อว่ามีสังขารเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย นามรูปชื่อว่ามีวิญญาณเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย สลายตนะชื่อว่ามีนามรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ผัสสะชื่อว่ามีสลายตนะเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย เวทนาชื่อว่ามีผัสสะเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ตัณหาชื่อว่ามีเวทนาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย อุปทานชื่อว่ามีตัณหาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ภพชื่อว่ามีอุปทานเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ชาติชื่อว่ามีภพเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ทุกข์ชื่อว่ามีชาติเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ศรัทธาชื่อว่ามีทุกข์เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ปราโมทย์ชื่อว่ามีศรัทธาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ปีติชื่อว่ามีปราโมทย์เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ปัสสัทธิชื่อว่ามีปีติเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย สุขชื่อว่ามีปัสสัทธิเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย สมาธิชื่อว่ามีสุขเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ยถาภูตญาณทัสสนะชื่อว่ามีสมาธิเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย นิพพิทาชื่อว่ามียถาภูตญาณทัสสนะเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย วิราคะชื่อว่ามีนิพพิทาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย วิมุตติชื่อว่ามีวิราคะเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ญาณในความสิ้นไปชื่อว่ามีวิมุตติเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนเมื่อฝนหนักๆตกลงบนภูเขา น้ำฝนนั้นไหลไปตามที่ลุ่ม ย่อมทำซอกเขาซอกผาและลำห้วยทั้งหลายให้เต็ม ครั้นซอกเขาซอกผาและลำห้วยทั้งหลายเต็มแล้ว ย่อมทำบึงน้อยทั้งหลายให้เต็ม บึงน้อยทั้งหลายเต็มแล้วย่อมทำบึงใหญ่ทั้งหลายให้เต็ม บึงใหญ่ทั้งหลายเต็มแล้วย่อมทำแม่น้ำน้อยทั้งหลายให้เต็ม แม่น้ำน้อยทั้งหลายเต็มแล้วย่อมทำแม่น้ำใหญ่ทั้งหลายให้เต็ม แม่น้ำใหญ่ทั้งหลายเต็มแล้วย่อมทำมหาสมุทรให้เต็มนี้ฉันใด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันเดียวกันนั้นแล คือสังขารทั้งหลายชื่อว่ามีอวิชชาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย วิญญาณชื่อว่ามีสังขารเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย นามรูปชื่อว่ามีวิญญาณเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย สลายตนะชื่อว่ามีนามรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ผัสสะชื่อว่ามีสลายตนะเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย เวทนาชื่อว่ามีผัสสะเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ตัณหาชื่อว่ามีเวทนาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย อุปทานชื่อว่ามีตัณหาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ภพชื่อว่ามีอุปทานเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ชาติชื่อว่ามีภพเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ทุกข์ชื่อว่ามีชาติเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ศรัทธาชื่อว่ามีทุกข์เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ปราโมทย์ชื่อว่ามีศรัทธาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ปีติชื่อว่ามีปราโมทย์เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ปัสสัทธิชื่อว่ามีปีติเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย สุขชื่อว่ามีปัสสัทธิเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย สมาธิชื่อว่ามีสุขเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ยถาภูตญาณทัสสนะชื่อว่ามีสมาธิเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย นิพพิทาชื่อว่ามียถาภูตญาณทัสสนะเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย วิราคะชื่อว่ามีนิพพิทาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย วิมุตติชื่อว่ามีวิราคะเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ญาณในความสิ้นไปชื่อว่ามีวิมุตติเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย ดังนี้แล